อำเภอท่ายางได้เข้าตรวจสอบท่าข้าวเนื่องจากชาวบ้านร้องเรียนทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองค่ะ เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 นายอนุชาสุภาสิทธิ์รองปลัดเทศบาลตำบลท่ายาง และนางสาวรัตดารัตน์เพชรเฉลิมเกียรติ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลท่ายาง พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมตรวจท่าข้าวแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านเขากระจิว อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี หลังมีผู้ส่งเรื่องร้องเรียนเข้าไปในระบบแอปพลิเคชันของเทศบาลตำบลท่ายางว่า ท่าข้าวดังกล่าวสร้างฝุ่นละอองรบกวนชาวบ้าน และส่งเสียงดังตลอดเวลา นอกจากนั้นยังมีรถวิ่งเข้าออกตลอดทั้งวัน สร้างความรำคาญให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเขากระจิวเป็นอย่างยิ่ง ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบนางปิยวรรณโพภาสพิง ซึ่งรับเป็นเจ้าของกิจการท่าข้าวดังกล่าว โดยภายหลังเจ้าหน้าที่แจ้งเรื่องที่มีชาวบ้านร้องเรียนเข้าไปต่อเทศบาล เพื่อขอให้ตรวจสอบกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากสถานประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านมลพิษและฝุ่นละอองจากลานตากข้าวที่ตั้งอยู่ติดกับชุมชน นางปิยวรรณเผยว่า ตนเองเป็นคนในชุมชนเขากระจิวมาตั้งแต่กำเนิด ตนทราบดีว่าการประกอบธุรกิจทุกอย่างอาจจะเกิดผลกระทบต่อชุมชนได้ แต่ตนก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ส่วนข้อร้องเรียนประเด็นที่ว่าลานตากข้าวของตนสร้างปัญหาฝุ่นละอองให้กับชุมชนนั้นไม่เป็นความจริง เพราะตนป้องกันเป็นอย่างดี โดยทุกครั้งที่รถบรรทุกข้าวมาลงที่ท่าข้าว ตนดูทิศทางลมและพยายามให้เกิดฝุ่นข้าวน้อยที่สุด จะสังเกตได้ว่าหากลานข้าวของตนสร้างปัญหาฝุ่นละอองจริง ฝุ่นละอองข้าวจะต้องเกาะติดกับใบไม้ที่ยืนต้นอยู่บริเวณขอบรั้ว แต่ตนไม่ปฏิเสธว่าฝุ่นละอองจะไม่มีเลย ซึ่งการทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทนี้อาจจะเกิดฝุ่นละอองบ้าง แต่ตนยืนยันว่าตนมีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดี แต่การร้องเรียนดังกล่าวน่าจะมาจากบุคคลที่ไม่ถูกกับตน จึงพยายามกลั่นแกล้ง อย่างไรก็ตามเมื่อมีเรื่องการร้องเรียน ตนก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาอีกส่วนหนึ่งก็คือ การนำวัสดุมาขึงรอบลาน เพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นละอองกระจายอีกทางหนึ่ง โดยหลังจากการตรวจสอบข้อเท็จจริง นางสาวรัตดารัตน์เพชรเฉลิมเกียรติ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้เผยว่า จากการตรวจสอบข้อร้องเรียนดังกล่าว เบื้องต้นไม่พบปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดขึ้น แต่ได้แนะนำให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามพรบควบคุมอาคาร และเทศบัญญัติเทศบาล การประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยให้ผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการแสดงความคิดเห็น โดยให้ผู้ประกอบการประสานกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อจัดแสดงความคิดเห็นเรื่องผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นภายในชุมชน เพื่อพิจารณาขออนุญาตที่ถูกต้องต่อไป ด้านนายอนุชาสุภาสิทธิ์รองปลัดเทศบาลตำบลท่ายางเผยว่า เทศบาลตำบลท่ายางพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย การมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ เพื่อนำปัญหาต่างๆ มาร่วมกันแก้ไข ไม่ได้มีเจตนาจะสั่งปิดกิจการแต่อย่างใดแต่ขอเพียงให้ผู้ประกอบการดำเนินกิจการอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องการร้องเรียนเรื่องฝุ่นละออง และมีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกนั้น ทางคณะที่มาวันนี้ได้รับชี้แจงจากผู้ประกอบการ และผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงแล้ว พร้อมกับแนะนำผู้ประกอบการให้แก้ไขในส่วนที่อาจจะส่งผลกระทบ ซึ่งผู้ประกอบการก็ยินดีและยืนยันพร้อมให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย